นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ที่เรายืนสระบุรีคือภาคกลางใช่ไหมคะ ถ้าข้ามสะพานนี้ไปก็กลายเป็นภาคอีสานแล้วนะคะ
บ้านดงพญาเย็นหนึ่ง
ก็คือ เอ่อ นครราชสีมานะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maai Story ค่ะ เรายังอยู่ในอุทยานน้ำตกอยู่นะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ แต่ละคลิป บางช่วงบางตอน ภาพยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยลงนะคะ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งของอุทยานนะคะ เนื่องจากอุทยานมีความกว้างใหญ่นะคะ เราก็ถ่ายทำเป็นคลิปๆเป็นช็อตๆไปนะคะ ก็เพื่อนๆก็ตามมาชมและให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาค่ะ อีกสักครู่เราจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกนะคะ ซึ่งฝั่งที่ยืนถ่ายรูปอยู่นี่ อยู่จังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นภาคกลางนะคะ แต่เมื่อเราเดินข้ามสะพานนะคะ ข้ามเทือกเขาดงพญาเย็นไปก็จะเป็นโซนอีสานก็คือจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนี่เองนะคะ มีแค่สะพานเชื่อมแค่นั้นเองนะคะ ก็ข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะคะ ตามมาชมได้แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นแผนผังอุทยานแห่งชาติ
อ๋อแสดงว่าตรงนู้นก็ชั้นสองอะเนี่ย
ทางธรรมชาตินะคะ อยู่ในเทือกเขาดงพญาเย็นนะคะ
ศาลเจ้าแม่เจ็ดสาวน้อยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมานะคะ คือถ้าสุดสะพานนี้ไปปุ๊บ เป็นนครราชสีมาทันทีนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็เดินสุดสะพานแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะคะ สู่แดนภาคอีสานแล้วนะคะ ข้ามมาแค่สุดสะพานก็กลายเป็นจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะคะ สระบุรีนครราชสีมานะคะ ประตูชายแดนอีสานค่ะ
ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ฝั่งนครราชสีมาแล้วนะคะ
เส้นทางธรรมชาติเทือกเขาดงพญาเย็นนะคะ เท่ากับว่าที่เรามาเดินนี่คือเทือกเขาดงพญาเย็นแล้วนะคะ
ใช่
เราสู่ประตูภาคอีสานแล้วนะคะ ธรรมชาตินะคะ มองไปนี่ใช่ไหมคะเนี่ย มองลงไปด้านล่างนะคะ เราก็ยังเห็นที่เขาเล่นน้ำตกกันนะคะ คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราลงไปเล่นน้ำตกกันนะคะ แต่ตอนนี้เราขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะคะ มาดูว่าเส้นทางธรรมชาติมีอะไรบ้างให้น่าสนใจน่าศึกษานะคะ นะคะ เถาวัลย์เส้นเบ้อเร่อเลยนะคะ เถาวัลย์นี่ถ้าเกิด จริงๆแล้วเนี่ยระบบ ระบบพฤกษศาสตร์นี่ก็คือ เป็นกาฝากชนิดหนึ่งนะคะ เป็นต้นกาฝากชนิดหนึ่งที่ว่า ต้องอาศัยต้นไม้อื่นในการ หล่อเลี้ยงอาหารนะคะ โอ้มะนาว
อ๋อ
ดกมากเลยนะคะ
เขา น่าจะบ้านเจ้าหน้าที่
น่าจะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ
เจ้าหน้าที่
ดกมากเลยนะคะ
มะนาวดกจัง
น่าจะเป็นมะนาวแป้นนะคะ ไม่ใช่มะนาวพวง ถ้าเป็นมะนาวพวงลูกมันจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะคะ เขามานั่งปิกนิกฝั่งนี้กันไง ที่ตอนที่อยู่ที่ลานจอดรถ เห็นเขาถือกุ้ง
แม่ต้นต้นนี้ต้องมีคนปลูก เห็นบ้านที่เขาล้อม
อืม
ฝั่งนี้ก็เดินไปที่น้ำตกชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองได้นะคะ แต่เราจะยังไม่ไปนะคะ เราจะเดินไป น้ำตกชั้นที่สามถึงชั้นที่ห้ากันค่ะ เชิญตามมาชมนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเดินธรรมชาติอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
นี่คือสาวน้อยชั้นที่สี่นะคะ ชื่อว่ายางนา นี่ก็เป็นแผนผังอุทยานแห่งชาติ
ใช่ที่เขามาเข้าค่ายกันปะเนี่ย
ลึกมาก
นี่เขาทำทางกั้นน้ำ
อืม นี่ก็เส้นทางสู่ดงพญาเย็นในอดีตนะคะ เขาใช้เส้นทางนี้นะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะคะ บุกเบิก แผ้วถางทางนะคะ เพื่อไปสู่ประตูอีสานให้ระยะทาง ใกล้ขึ้นมาอีกนะคะ แทนที่จะเดินอ้อมนะคะ สมัยก่อนนี่ล้ำลึกมากนะคะ ความคิด ตรงนี้ก็เป็นฝายชะลอน้ำนะคะ คาดว่าเมื่อเวลาฝนตกเยอะๆนะคะ ไหลออกไหลมาจาก เทือกเขาดงพญาเย็นนะคะ ก็จะไหลลงมาก็เลย ต้องทำเป็นฝายชะลอน้ำนะคะ เพื่อลดแรงดันของน้ำนะคะ แล้วก็ลงสู่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ